สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูการฟักไข่เชื้อนกกระทานะครับ หลังจากที่เราเก็บไข่เชื้อมานะครับ ผมก็จะพักไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วก็ จะเอาไปเข้าตู้ฟักนะครับ ไปดูกันนะครับว่าข้างในตู้ฟักนะครับ ผมฟักด้วยวิธีแบบไหน แล้วก็ตั้งอุณหภูมิความชื้น แบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นตู้ฟักของผมนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่า คุ้นๆนะครับ นั่นก็คือตู้เย็นเองนะครับ โมนิฟายมาให้เป็นตู้ฟักไข่นกกระทานะครับ อุณหภูมิที่ผมได้ตั้งในการฟักไข่นะครับ 36.5 นะครับ แล้วก็ความชื้นอยู่ที่ 70% นะครับผม นี่นะครับด้านในตู้ฟักก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีชั้นวางแบบไม้นะครับ ทั้งหมด 8 ชั้นนะครับทุกคน ตู้นี้นะครับสามารถฟักไข่นกกระทาได้ 1,000 ฟอง นะครับแต่ละชั้นนะครับผมก็จะเรียงไข่นกกระทาไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับทุกคน แล้วเราจะมาพลิกไข่นะครับ3 เวลานะครับ ก็จะมีช่วงเวลาเช้า เวลาเที่ยงแล้วก็เวลาค่ำนะครับ เวลาพลิกไข่นะครับ ก็จะพลิกแบบนี้นะครับ ก็มาเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้นะครับ ทุกคน แบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ชั้นนี้ ครับเวลาพลิกไข่นะครับ ก็จะดึงชั้นวางออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้นะครับ ทุกคน ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ นะครับ เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้นะครับ3 เวลานะครับ เช้ากลางวันเย็น หรือใครขี้เกียจนะครับก็เช้าเย็นก็ได้นะครับ แล้วก็เกลี่ยเสร็จแล้วก็ดึงเลื่อนเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเกลี่ยชั้นใหม่แบบนี้นะครับ ทุกคน ตู้นี้นะครับผมฟักได้ 9 วันแล้วนะครับ เราจะฟัก ไข่นกกระทา 16-19 วันนะครับ ทุกคน นกผมนะครับจะออกประมาณวันที่ 8 เมษายนนะครับ เดี๋ยววันที่ 8 90 นะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดู อีกทีนึงนะครับว่าเวลา น้องนกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็จะมีไข่เป็ดด้วยนะครับพอดีผมเลี้ยงเป็ด มันไข่ทิ้งไข่ขว้างนะครับผมก็เลยลองเอามาใส่ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ครับด้านในตู้ฟักนะครับความชื้นที่ผม เอามาใส่ไว้นะครับก็จะเป็น แก้วน้ำนะครับแบบนี้ผมตัดมาทั้งหมด3อันนะครับ ครับนี่ก็เป็นตู้ฟักนะครับโมนิฟายจากตู้เย็นนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับง่ายนิดเดียวเองนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ อยากได้ ไข่เชื้อนกกระทานะครับไปลองฟักดูนะครับ หรือว่าหาไข่เชื้อไม่ได้เลยนะครับก็สามารถ ติดต่อผมได้นะครับผมจัดส่งให้ได้นะครับ ติดต่อได้ที่เพจ ดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่เพจชาลีฟาร์ม ตามข้างบนนี้เลยนะครับหรือไม่ก็โทรเบอร์โทรนะครับ 0847737545 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลา <laughs> สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ